ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะฮะก็เป็นถือว่าเป็นเทปพิเศษนะครับ วันนี้เราก็มานั่งพูดคุยกับ อาจารย์ดรสันติพิเชฐชัยกุลนะฮะประติมากรเอกระดับโลก ที่มอบโอกาสให้ทีมงานบริษัท K-Home Construction นะครับเป็นผู้ออกแบบแล้วก็ก่อสร้างบ้านสวยหลังนี้นะฮะอาจารย์ครับ เรามานั่งพูดคุยกันนี้เราทำงานร่วมกันตั้งแต่วันแรกนะฮะตั้งแต่วันแรกที่เจออาจารย์นะฮะอาจารย์
โห เหมือนเริ่มเหมือนคุยกันเมื่อวานเลย
<laughs> ครับผม
แล้วก็ทำวันนี้อะไรเงี้ย
ฮะ ครับ
มันเร็วมากนะ
ครับ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาคุยกับอาจารย์จนกระทั่งอาจารย์ได้ร่วมงานกับทีมงานไม่ว่าจะเป็นทีมวิศวกรทีมสถาปนิกนะครับ อาจารย์มีความรู้สึกยังไงกับทีมงานของเคโฮมบ้างฮะ
ครั้งแรกก่อนเลยอันดับที่หนึ่งเราเห็นสิ่งที่เขาทำครับท่านผู้ชมเราเห็นบ้านที่เขาสร้างอยู่ข้างหลังบ้านของผมเองนะครับ ซึ่งตรงข้ามกับบ้านปฐมยันตรีแล้วลานาเทวาลัยของปฐมยันตรีเนี่ยก็อยู่ตรงกลางระหว่างบ้านผมกับบ้านที่เคโฮมสร้างซึ่งเป็นของคนอเมริกันชื่อคุณเทสนะครับแล้วก็ภรรยาชื่อคุณอะไรนะ
คุณอัน
คุณอันแล้วก็ลูกสาว
ฮะ
ชื่อเหมือนมังกรเหมือนกันมังกรน้ำ
อ่าฮะ
เขาบอกว่า เขาเป็นพญานาคเลยลูกเขาชื่อ แล้วทีนี้เราก็มานึกว่าอ้าวมังกรก็เป็นแล้วพยมยันตีนานาเทวาลัยก็เป็นเกี่ยวกับพญานาคด้วย อันนี้มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่มันต่อเนื่องกันได้ยังไงด้านหลังของบ้านคุณเทสเป็นบึง
ครับ
ผมก็ขับไปขับมาตรงนั้นตั้งแต่2557แล้วผมยังสนใจที่นั้นนะครับ
ฮะ
ครับเสร็จแล้วก็มารู้ว่าเป็นของคุณเทสแล้วก็บ้านก็ก่อร่างสร้างขึ้นมาจนกลายเป็นบ้านสวยงามผมเห็นครั้งแรกก็บอก แม่สวยแต่เอ๊ะใครสร้าง วันนั้นจะเข้าบ้านดึกแล้วมาจากห้างสรรพสินค้านะครับเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ คุณปุ้ย ขอขับตรงไปหน่อยโอ้ดึกแล้วเดี๋ยวจะเอ้ยขอให้ดูหน่อยขอไปดูหน่อยขอดูบ้านนั้น
ครับ
ก็ขับไปขับไปปั๊บเห็นผู้ชายคนหนึ่งตัวสูงๆกำลังตัดหญ้ารู้เลยว่าไม่ใช่คนไทยแน่ ก็เลยถามเขาพอถามเสร็จ สวัสดีกัน คุยว่าทำจากที่ไหนเขาบอก K-Home
ฮะ ครับ
เท่านั้นแหละ ก็เกิดการได้คุยกับ K-Home แล้ว K-Home ก็มาทันทีมาตั้งแต่ตรงนี้เป็นป่าเป็นหญ้าเลยฮะ พอคุยเสร็จ เราคุยกันเท่าไหร่3 อาทิตย์หรือเปล่า
3 อาทิตย์ใช่ครับ
มันไปได้ยังไง
ฮะ
มันไม่มีหรอกครับเพราะว่าผมก็สร้างพิพิธภัณฑ์หอศิลป์ผมก็ใช้เวลาแบบเป็นนั่นแหละครับ4 เดือนนะครับแล้วก็สร้างมา5 ปีแล้วยังไม่เสร็จเลยนะครับแล้วนี่อะไรกันมาคุยกัน3 อาทิตย์เองมั้งครับ แล้วก็มาตอกเสาเข็มทำพิธีอะไรเรียบร้อยแล้วงงเลยทีเดียวแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะด้วยความเร็วความอะไรก็ตามมันมี2อย่างเร็วเพราะว่าทำลวกๆทำไปอย่างนั้นขอไปทีกับเร็วเพราะว่ามีความ professional มีความชำนาญสูงนะครับแล้วก็เก่งกาจที่เป็นแบบ